สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูเด็ดเผ็ดมันนะคุณภควัต
ก็ติดตามกันขอให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้การต้อนรับเรื่องของซีรีส์แนะนำการใช้งาน Lenovo D1 Pro จอ
ใช่
9 นิ้วนี้ตั้งแต่ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3
คือบางท่าน ติดตามเราเพราะว่ากำลังอยากได้อยากรู้ข้อมูลว่าเล่นยังไงใช้งานยังไงบางท่านอาจจะ
ครับ
ตามชมคลิปเราตอนที่ซื้อไปแล้ว โอเคจะมีการแนะนำการใช้งานจากร้านติดตั้งยังไงจากบริษัทมายังไงจากโชว์รูมมายังไง
ครับ
แต่ว่าน่าจะไม่ได้ละเอียดแบบนี้นะฮะ
ถูก
เพราะว่ามีเวลาจำกัดเรามาติดตามกันแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้รายละเอียดลึกๆว่าใช้งานอะไรสำหรับวันนี้ตอนที่
ใช่ ครับ ครับ 4 นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องการใช้งานพวกแอปพลิเคชันในชีวิตประจำวันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
4 นะครับต้องบอกว่าตอนที่ 4
Lenovo D1 Pro จอ 9 นิ้วเนี่ยระบบปฏิบัติการก็คือเป็น Android
ครับ
แน่นอน Android พอเราพูดถึง OS หรือระบบปฏิบัติการ Android เนี่ย มันก็เหมือนกับท่านใช้งานในสมาร์ทโฟนต่างๆในแท็บเล็ต
เหมือนมีโทรศัพท์เครื่องนึงนะฮะที่เป็น Android หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ต
ครับ
Android หรือว่าจะอยู่ที่บ้านเหมือนกับดูทีวีที่บ้านที่เป็น Android
ใช่ ที่เป็น Android TV
นะฮะเราก็ใช้งานแบบลักษณะคล้ายกันนะฮะ
นะฮะ ใช่ซึ่งพอมาเป็น แอป Android ที่อยู่ในรถยนต์ด้วยแล้วมันก็จะมีพวกแอปอื่นๆที่แตกต่างไปจาก Android มาตรฐานทั่วไป
ใช่เราจะมาคุยกันว่าเมื่อเราขึ้นรถแล้ว ปกติเราทำอะไรบ้าง
ถูก
เป็นท่านใช้งานอะไรบ้าง
ใช่ แล้วแอปบางตัวเนี่ยที่ ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในรถยนต์ก็มีอรรถประโยชน์มีประโยชน์ใช้สอยที่ดี
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับมาพบกันต่อในซีรีส์ของการแนะนำการใช้งาน Lenovo D1 Pro จอ 9 นิ้วฮะ
ครับ
ครับ
ส่วนสำหรับใน part นี้
ใน
เรา จะพูดถึงในแง่ของ พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วก็
แอปพลิเคชันนะ
เกี่ยวกับเรื่องพวกแอปดูหนังทั้งหลายนะครับว่าเวลาเราเล่นจากในรถยนต์เนี่ยมันมีแอปอะไรที่ใช้แล้วสะดวก
ครับ สะดวกถูกต้อง
นะครับที่เราใช้งานเป็นประจำก็
ก่อนอื่น
เดี๋ยวเข้าไปที่ตรงนี้นะครับตัว
สังเกตไอคอนที่เป็น shortcut ด้านบน
จุดไอคอนใช่ครับกดเข้าไปก็จะเข้าไปที่ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เรามีอยู่ในเครื่องนะครับ
มุมขวาบนแตะปุ๊บ ครับ
ส่วนอันนี้ผมมีโหลดมาแล้วพอสมควรนะฮะแต่ว่าถ้าท่านยังไม่ได้โหลด
ครับ ครับ
อะไรเข้าไปเราก็
ก็
กดไปที่หน้าที่เป็น
สไลด์ไปนะจ๊ะ
Play Store นะครับก็จะเจอ
ครับ
Play Store อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่
โอเค
Play Store ได้เลย
ซึ่งลักษณะของการโหลดก็จะเหมือนกับการใช้งานในสมาร์ทโฟนหรือว่าในแท็บเล็ต
ในะครับไม่ต้องห่วงถ้าเรา
ใช่นะฮะ
search หาแล้วเจอโปรแกรมอะไรมันก็โหลดมาใช้งานน่าจะได้เกือบทั้งหมดนะครับ
ใช่ ครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมี
นี่ที่จะโหลดเกมเล่น
อ่า
<laughs> ลูกเล่นเกมอะไรก็เล่นกันไปนะครับไม่มีปัญหาก็
ครับ
ในแง่ของแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเนี้ยผม
ก็สามารถจะ search ได้
เปิดดู แต่ มันมีอันหนึ่งที่น่าจะใช้งานได้ดีพวกแอปที่เป็น
ครับ
Speed Camera ทั้งหลาย
โอ
วิ่ง้ไปรู้เลยว่ามีกล้องอยู่ตรงนี้
อันนี้
<laughs> วิ่งไปด้านหน้าจะมีกล้องแล้วนะ
สามารถที่จะแจ้งเตือน
เราก็จะได้ขับขี่ปลอดภัยขึ้นแม้จริงๆก็คือลด
หรือไม่อาจจะมี
speed ลงมันจะได้ไม่โดนกล้องจับ
<laughs> ใช่ใช่
พอผ่านกล้องไปแล้วค่อยเร่ง
ก็ว่าไปตามนั้น
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็แล้วก็จะมีแอปอย่างพวกที่เป็นตัวนี้ VLC นะครับ
ครับ
VLC ก็จะใช้กับในกลุ่มพวกหนังที่มีพวก recording เป็น อาจจะ 5.1 อย่าง Dolby อย่างอะไรทั้งหลาย
อะไรประมาณนั้น
ซึ่งถ้าหากว่าไฟล์พวกที่ถอดรหัสแบบนั้นมาเล่นในเครื่องปกติเนี่ย
ครับ
โดยที่เราไม่โหลดแอปพวกนี้มาเนี่ย
ครับ
ภาพเปิดได้แต่ไม่มีเสียง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโหลดแอปพวกนี้มาสำรองไว้นะฮะว่า
มาช่วยไว้ครับ
บางคนเอาโอ้โหเอาฮาร์ดไดรฟ์ใส่อัดดักมาเต็ม
จัดมาเต็ม max เลย
max เลยแล้วก็เปิดไม่มีเสียง
ก็ดูหนังใบ้ไปก็แล้วกัน
นะฮะก็จะใช้ตัวแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ
VLC ครับ
ก็มี อะไรอีกอย่าง Netflix
อ่า
อย่าง พวกที่เป็น True ID
อ่า นะฮะ
ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ
ครับก็สามารถที่จะทำการโหลดเข้ามาใช้ได้ เนี่ย
เนี่ยครับก็เป็น True ID
ฮะ
นะครับ ของผมได้มีโหลดมาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับ
อ่า ครับ
อย่างเงี้ย True ID อย่างเงี้ย YouTube Music นะครับ
อ๋อ
ก็ YouTube ทั้งหลายเนี่ย
โอ้ สะดวกเลยเพราะเนี้ยเราต่อ hotspot อยู่เพราะนั้นถ้าเปิดเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ YouTube ผมกด YouTube ปั๊บเข้าไป
อืม ปึ๊บนี่
เยอะแยะเลย
ใช่มากมายไก่กองมีทั้งมิวสิกวิดีโอ
แล้วพี่ดู ว่า <coughs> นี่นะฮะก็ต้องทนดูโฆษณานิดหนึ่งนะฮะ
นะฮะ เอา อันนี้เป็นแบบฟรีไม่ได้เป็นพรีเมียม
เนี่ย
อ่า
นะครับ พี่ดูการสั่งงานว่ามันหน่วงอะไรไหม
กด full screen ไม่มีอาการเลยนะครับ สวยสดงดงามเนี่ย เป็นไงล่ะ นะฮะ ให้ดูนิดเดียวนะดูเยอะเดี๋ยวโดนดูด <laughs> นะฮะเราไม่เปิดเสียงนะครับอย่างที่
นี่เดียวพอดู นะครับ เนี่ยมันเป็น PIP อยู่ในจอได้ด้วย
ครับ
นะฮะ
อันนี้สะดวกเป็น multitasking นะฮะก็จะได้รับชมว่าทั้งสองอย่างว่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็ยังคงเปิดอยู่อันนี้ก็เป็นพวกการ์ตูน
ใช่ พวกนะฮะอันนี้ลูกดูประจำ
อ๋อ โอเคนึกว่าคุณภควัตดูเอง
นะฮะ
เอาละ
นะครับอย่างถ้าเป็นแอปพลิเคชันอย่าง
นะฮะ
True ID เราก็เข้า True ID
ครับถ้าท่านมี Account ก็ sign in เข้าไปก็จบเลยก็ใช้งานจะดูหนังจะทำอะไรซึ่งเป็นฟังก์ชันความบันเทิงเนี่ยเขาก็มีให้เสร็จ
ใช่ นี่
นะฮะ
นะครับแล้วก็ ออกถ้าเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ย
เนี่ย นะฮะดูชัดเจนแม่จอใหญ่นี่ดูสบายนะ
จะดู
สบายกว่า
ทีวีออนไลน์ดูอะไรผ่านทาง True ID ก็ได้หรือว่าจะดูภาพยนตร์ที่เขามีเป็นโปรแกรมให้เลือกอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับก็สะดวก
ครับ ครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะคุณภควัตโหลดอะไรเรื่องฟังเพลงมา ฟังวิทยุมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แอปฟังวิทยุเนี่ยผมว่าน่าสนใจอ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
เดี๋ยวผมกลับไปดู ผมมีอีกอันหนึ่งก่อน
วิทยุไทยแลนด์ไหนไหนอ่ะก่อน
อีกอันหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับภาพนะครับก็จะมี
ครับ
Netflix
โอ้อันนี้แน่นอนครับ
เปิดให้ดูเลยเราเล่น Netflix ได้เราลง Netflix ได้
ใช่ ใช่
ถึง Netflix ว่า จะไม่ได้ให้ลงผ่าน App Store ก็เถอะแต่เราสามารถที่เอาไฟล์
ใช่
APK มาลงได้
อันนี้ก็คือเข้ามาในหน้าเมนูที่จะเลือกรายการภาพยนตร์
นะครับ สบายสบายทีนี้ก็เหมือนมีโรงภาพยนตร์อยู่ในรถ
ฮะ ใช่
นะฮะ
ครับ ลองแตะดู นะว่าเล่นได้แน่นอน นะ ฮะ
เร็วด้วย
ทู เพราะว่าธรรมชาติของ Netflix เวลาโหลดครั้งแรกอาจจะช้า เดี๋ยวผมลองดูนิดหนึ่ง
ตรงนี้ก็ดีครับตรงที่
คือเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตัว speed ของอินเทอร์เน็ตเรา
ใช่
เนี่ยเห็นไหมฮะ
ภาพเป็นไงภาพเป็นไง
โอเค
โคตรชัด
โอเคเลยโอเคเลย
นะครับ
นะครับลืมไปได้เลยกับการเล่น DVD หรือว่าพวก Android ที่แบบนั่นแหละ
เดี๋ยวปิดแอปก่อน ปิดแอปก่อนนะฮะ
ปื๊ด ปื๊ดโอเคนะ
อย่างเมื่อกี้นี้ที่ คุณนิติถามเรื่อง
ใช่
แอปพลิเคชันที่เป็นฟังเพลงฟังวิทยุอีกอันหนึ่ง
ฟังวิทยุ
อันนี้คือเราจะฟังออนไลน์
ครับ
ครับนอกจากเมื่อสักครู่นี้ที่ก่อนหน้านี้เราพูดไปถึงภาครับวิทยุในเครื่องนะฮะ
ใช่เพราะว่าเวลาวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยจะฟังสถานีวิทยุในกรุงเทพหรือสถานีวิทยุไกลๆมันก็จะรับไม่ชัดละ
ใช่ผมวิ่งออกไปนอกเมืองนิดนึงก็
ก็หลุดแล้ว
หมดกันเหลือสถานีฟูฟูฟับฟับ
ใช่เพราะนั้นอันนี้จะตอบโจทย์
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเราแก้ปัญหาได้ด้วย การฟังออนไลน์นะครับ
แอป วิทยุไทยแลนด์ แหมชื่อแอปก็บอกนะก็คือสถานีวิทยุทั้งหมดในประเทศไทยก็จะ
เนี่ยง่ายเลย
โอ้โห
กดอยากฟังอะไรเนี่ยเราอายุประมาณนี้เราก็จะฟัง
ฮะ
Green Wave
นั่นแหมเรียกให้ลงแอปอีกแล้วอ่ะ
นะครับก็อย่างเพื่อนเราเนี่ยก็จะฟังแต่พวกหมอลำนะฮะก็จะ
ฮะ
ก็ จัดการได้ไม่มีโอดี้เนี่ยโอดี้เพลงเก่าโบราณ
FM อันนี้ต้องรุ่นพี่ๆกันนะฮะ
นะฮะ
ฟัง
อันนี้ง่ายเลยก็คือเขาแยกมาให้เสร็จละว่าเป็นสถานีชื่อเป็นชื่อเลยไม่ต้องมานั่งจำแล้วว่าสถานีอะไร
ครับ เป็น preference เลยนะ ใช่ ฮะแล้วไอคอนก็จะม
นะครับ EFM EC FM Q
ี ขนาด ใหญ่
FM Green Wave นะฮะ
แบบนี้ดี
Cool FM Cool Fahrenheit อะไรเงี้ยก็
ครับ จะค้นก็ไป search ข้างบนก็ได้
ลูกทุ่งก็กดเลยลูกทุ่งมหานครอย่างเงี้ยคือพอฟังออนไลน์แล้วก็จะ
ครับ
หมดปัญหาเรื่อง
รับไม่ชัดเพราะมันยิงผ่านอินเทอร์เน็ตมา
เสียงชัดไม่ชัดชัดไม่ชัดตรงไหนมีสัญญาณเน็ต
เน็ตก็จบมาฟังได้แน่นอนฟังได้แน่นอนนะฮะ
สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเน็ตสบายเลยนะครับ
นี่ก็เป็นลักษณะของแอปที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน นะครับก็เรียกว่าสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะฮะหรือพวกแอปวิดีโอนี่ก็ถ้าท่าน
ใช่
save ไฟล์วิดีโอ movie มาใน USB ก็เล่นได้เลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ผมมีอีกอันหนึ่ง ตัวนี้เพิ่งไปโหลด
Traffic Safety ยังไงครับตัวนี้
ครับ ก็กล้องหน้าครับกล้องบันทึกหน้า เดี๋ยวปัจจุบันนี้มันมี option ประเภทที่เป็นกล้องบันทึกหน้ารถที่เป็นพอร์ต
ครับ
USB เราสามารถที่จะซื้อมาแล้วก็แปะหน้ารถปุ๊บเดินสาย USB ลงมาเสียบที่ USB สักหนึ่งพอร์ตเสร็จแล้วมันก็กลายเป็น
อ๋อ ครับ
ที่บันทึกภาพหน้ารถ
เหมือนเป็นที่เก็บข้อมูลแทนการ์ดหน่วยความจำ
ใช่ เป็น ใช่
นะฮะ ก็ดีครับอันนี้ก็ดีพูดถึง
เท่ากับว่ามีกล้องมองหลังนะเข้าเกียร์ถอยปุ๊บก็จะมีกล้องมองหลังให้เห็นได้กล้องหน้าบันทึกได้นะครับ
ครับ มีกล้องหน้า
ก็ในส่วนของวิดีโอก็เช่นกันส่วนของวิดีโอเราก็
ครับ
เข้าไปกดเป็นโหมดวิดีโอแล้วเราก็กด play วิดีโอได้เช่นกัน
ใช่อันนี้ลักษณะของการออกแบบ interface ก็เหมือนการฟังเพลงนั่นเอง นะครับต้องถือว่าสะดวกแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆครับ